โอ้ยนู้นข้าวอย่างดีเลยอะ หนึ่งสวัสดีครับ มีอะไรบังแดดแน่เลย สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคนเลยนี่ดิ้นบานเลย สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ เดี๋ยวให้จ่าบอมการคณะก่อนนะฮะเอ่อจ้าได้ขายขนมว่าวันนี้ เลิกเรียนพอดีเลยจัดไปครับ สวัสดีครับ นานๆจะได้เข้ามาดูครับผมอาการผม เอฟ ซี ครับขอบคุณครับผม คันนี้ไม่ใส่ปั่นฟางเลยครับยังไม่ได้ใส่เลยฮะ เอฟ ซี สิงคโปร์ยามบ่ายครับผมอ่ารายงานตัวครับ เอฟ ซี เจมแม่ ไงไม่หาหาแต่เรื่องอีกแล้ว แดดจะออกให้โทรศัพท์เราร้อนหรือเปล่าเนี่ย เอ่อกี่ไร่ประมาณห้าไร่หกไร่ได้ครับ รถแห่ เอฟ ซี ครับจัดไปฮะ อยู่พิจิตรครับลูกพี่ หมวกค่อนข้างแรงเอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวหาใบตอง ใบตองมาบังกล้องก่อน เดี๋ยวมันร้อน ใบกล้วยอ่ะ ใครมีมีดมาเดี๋ยวเดี๋ยวขอมีดอาจารย์ งูเห่าไปทำอะไรกิน แกงครับผัดแล้วโค้ยมีดมาป่ะ อ๋อเดี๋ยวดูท้ายรถให้เขาก่อน เดี๋ยวแป๊บนะเพื่อนๆดูท้ายรถให้หกล้อก่อน สีหนูปอกแดงหน่อยจัดไปฮะ เอฟ ซี นักการหนูครับเดี๋ยวก่อนนะฮะเดี๋ยวดูรถให้พี่ภพก่อน มาเลยพี่ ถอยเบียดมาหาผมเลย นั่นแหละนั่นแหละมาเลยตามมาเลยถอยตามมาเลย เลย เอาละตรงเลยพี่ ตรงเลยพอดีเป๊ะ เอ็กบับเรียบร้อย ผมมีมีดน้องปะ ยืมฟันใบตองเลย <laughs> วิบากซิ่งอ่ะเดี๋ยวเพื่อนๆดูมีดฟันใบตองแล้วโอ้โห ยาวสะใจวัยรุ่นพิจิตรจริงๆ เขาต้องตัดยังไงอ่ะ นี่เราชอบสอยแล้วตัดขึ้นแล้วกัน เน่ๆแล้วก็กลางบังแดดไปไงเอ๊ะโอ้โหหลายจัด แป๊บนะครับแป๊บนะฮะ เอาพี่ ไป เดี๋ยวแป๊บนึงฮะเมื่อกี้นี้ตัดใบตองมาบังแดดอยู่เนี่ย เดี๋ยวโทรศัพท์ร้อนครับ ออกอีกคันออกคันเดียวฮะไปเกี่ยวของจ่าบอมมาแล้วก็มาเกี่ยวเก็บงานให้น้าเพนหน่อย เนี่ยเพื่อนดูดิ ดิ้นบานเลยอ่ะ ตอนเรากำลังนาเจอหญ้าโล่งมากขอบปากเราลูด เดี๋ยวแป๊บพี่อ่านเม้นนี้ก่อน ขอบปากเราขูดคะนาได้ไหมครับผมเจอลกๆบ่อยมาก ก็ เป็นธรรมชาตินะไอ้ขอบปากรถเกี่ยวตอนการคะนากับไอ้ข้างคะนาสูงๆเนี่ยพี่อดไม่ได้ครับมันก็ต้องมีโดนกันบ้างครับ จานเอกมาไหมไม่ได้มาครับผม เนี่ยแดดออกก็ หุบๆแหกๆก็แดดวันนี้ มีงูเห่าไหมครับวันนี้วันนี้ยังไม่เจอเลยนะครับ ของพี่จะของพี่จ่าบอมมีคลิปไหมครับมีครับเดี๋ยววันนี้ผมปล่อยคลิปอันนี้ให้ดูก่อนนะคลิปย่ำนาผมทำไว้สาม อี พี เดี๋ยวผมจะไปตั้งชื่อคลิปแรกใหม่ก่อนเดี๋ยวเพื่อนจะได้ไล่ดู คือ อี พี แรกเนี่ยผมไปย่ำหมักกันไว้สองล้วงก็ปล่อยไปแล้วแล้วก็ อี พี เนี้ยสามสิบเจ็ดนาที มี ตั้งแต่เราปราบนาแล้วก็ลูบนาให้เรียบ แล้วก็ขับรถอีโก้งหนีฝนซิ่งๆขับบ้ากลับบ้านนะครับสามสิบเจ็ดนาทีเดี๋ยวคืนนี้ปล่อยให้ดูแล้วก็ มี อี พี ที่สามคือ แท็กล่องคือเราจนเสร็จอะแต่เราแบ่งเป็นสาม อี พี นะครับเดี๋ยวค่อยปล่อยให้ดูนะฮะ ฝนไม่ตกหรอครับ ตกเมื่อวานครับลูกพี่วันนี้ไม่ตกครับรอชมอยู่จัดไปครับลูกพี่ เอฟ ซี ดงสี <laughs> ดงสีจัดไป ต้องระวังให้ดีเสียวงูเหมือนกัน ช่วงนี้งูชุม เขียวไหมครับไม่เหลือหรอกพี่ยังไงก็เขียวฮะ แต่ก็ยังว่าต้องเกี่ยวอ่ะมันล้มแล้วขี้ยาทับอ่ะไอไอ เขาเรียกดิ้นหรืออะไรอ่ะพี่ที่มันเป็นป้องๆอ่ะพี่ ไหนวะ เนี่ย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 ไอ้ก้านส้มๆเนี่ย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 ลักษณะของดอกหญ้าเนี่ยมันจะขึ้นปนกับข้าวแล้วครับไอ้หญ้าพวกนี้ ใครครับ จ่าบอมครับอุ้ยมันก็ดีเหมือนกันนะตัวข้าวเนี่ยจะเป็นเกวียนแล้ว เอฟซีสักแก้วจัดไปฮะ รอชมคลิป รถกูครับเสียอ่ะครับผม คือ คลิปมันมีอยู่แต่ถ้าปล่อยแบบรัวๆๆๆเลยพวกเราดูไม่ทันหรอก สวัสดีครับสวัสดีทุกคนเลยสวัสดีเพื่อนๆพี่ด้วยนะครับทันครับ มาชนช้างกัน <laughs> จัดไปครับ บ้านผมเรียกหญ้ากระดูกไก่อ๋อครับผม นี่ขนาดแค่กระดูกไก่นะแต่เป็นกระดูกช้างเราไม่ต้องได้กินกันเลยทีเดียว <laughs> นั่น มุกหรือเปลือกหอยเล่นไปได้ ทันครับพี่ทันฮะไลฟ์สดมาหกนาทีครับ จ่าเอกไปขายขนมครับวันนี้ เมื่อวานไปย่ำเทือกกับผมมา <laughs> เอฟซีนครปฐมจัดไปครับ ตีหนูโชว์หน่อยครับเฮ้ยหนูหนู เออ เต็มตีนเลย ตาไวจัดอะ บับเขาให้ เออ นี่แม่บอกตีหนูให้โชว์ไม่ได้ตีกระทืบโชว์เลย โอ้โห หันไปเจอพอดี เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลืมล่มส่วนตัว ตาไวตาไวไม่ได้เด็กคนนี้ตาไวลิ้นรัวฮะ ไม่งั้นอยู่ไม่ได้ถึงทุกวันนี้ <laughs> จะเล่นหรือ <laughs> จะเล่นทำไมแล้วเปลือกหอยเล่นขอบเลยใช่ไหมพี่เอ เอฟซีเจน่าจัดไปครับ ตะลือตะลือไม่ได้ออกงานครับวันนี้ออกงานคันเดียวครับผม ทางนี้เพิ่งดำได้เดือนเดียวอ๋อ ผู้ติดตามเท่าไหร่แสนต้นๆครับ พี่การยมพี่พรสายแทงมาไม่ไม่ได้มายังเขียวอยู่ใช่ใช่พี่ เอฟ ซี กาฬสินธุ์จัดไปฮะรถบากคันแรงไปไหนแล้วนู่นจอดอยู่นู่นไม่ค่อยได้ขี่ครับพี่ซื้อมา จอดไว้ท่อมันดังยังไม่ได้สั่งท่อใหม่ มันดังจัดรบกวนชาวบ้านเขาเกรงใจเขาครับ เจอเส้นแมวแล้วเอ้ยเส้นเมาแล้วจัดไปตะลงกลับไปแล้ว สอบถามหน่อยครับระหว่างตัวรถกับ ฮะระหว่างตัวรถกับงวงตรงคอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว กับงวงตรงคอใต้ก้นคนขับ เป็นสายพานหรืออะไรครับ อ๋อสายพานหมดครับพี่สายพานหมดสายพานหมด ฮะใต้งวงตรงคอ โซ่ลำเลียงเหรอในคอถ้าในคอเป็นโซ่เป็นชุดโซ่ลำเลียงครับเป็นเหล็กฉากขวางแต่ถ้าตัวขับเคลื่อนเป็นสายพานหมดครับ เอฟ ซี พิจิตรจัดไปฮะตะลงกินเบียร์ไม่กินครับไม่กินเบียร์ไม่ดูดบุหรี่ไม่อะไรเลย ตะคุยเอาอะ ไม่เอาอะเบื่อแล้ว อืม ยังเปียกอยู่เลยฟางเปียกแฉะแบะนะ เดี๋ยวเอาร่มแล้วก่อน ที่หนึ่งราคาราคาดีไหมครับซื้อรวมหมดครับพี่ ไม่ว่าข้าวอะไรดูความเขียวความเหลืองครับเอาจ่าบอมไปไงวะนะ เอาแล้วเราจะไปยังไงเนี่ย ตีหนูขายเลยไม่อะครับส่วนมากได้ ถ้าเบื่อก็ให้เจ้าของนาหรือไม่ก็ให้คนที่รู้จักกันอะที่แบบเขามาตีมาอะไรเงี้ยนะ สวัสดีครับเพิ่งกลับจากโรงเรียนนะสวัสดีน้องไอซ์ด้วยเดี๋ยวพี่จะไปขึ้นรถตรงนู้นนะครับ ซึ่งก็ยัง เล็งๆอยู่ว่าจะไปทางไหนดี เดี๋ยวเลาะขอบหนองไปเนาะ ถ้าไม่มีร่มนี่ ร้อนแน่นอนโทรศัพท์แล้วมันก็จะตัด ราคาดีไหมวันนี้ยังไม่รู้ราคาจ่าบอมเลยเพิ่งเกี่ยว ของจ่าบอมไป กี่ไร่แล้วได้ไปแปดไร่เองวันนี้พี่ ไปย่ำนากันมาไปแท็กล่องมาแล้วก็ เนี่ย มาเกี่ยวข้าวหน่อยนึง เขาเพิ่งโทรมา กี่แปลงครับนาอ๋อนาผมผมทำสองแปลง ทันครับ จะบอมมาแล้ว หกล้อซื้อมาเท่าไหร่หกล้อตะหลงเขาซื้อมาตั้งแต่ยังไม่ได้ทำดัมสองแสนห้าตั้งแต่ผมเป็นเด็กอะ เด็กน้อยอะ เอ็น พี อาร์ เอ็น พี อาร์ เท่าไหร่นะร้อยสิบห้าหรืออะไรนี่แหละ หรืออะไรนี่แหละไม่แน่ใจ แต่ซื้อมาตั้งแต่เป็นกระบะไม้ แล้วเขาก็ไปต่อดัมมานะผมใส่ข้าวสี่หนึ่งพวงครับ โห ข้าวก็ลกยาไม่ไหลดีแท้ละ ผมเอารถเกี่ยวมาใหม่แล้วครับจัดไปครับ ใช้ยาคุมข้าวอะไรโอ้โหหลายยี่ห้อจัด ส่วนมากไปเจอถามซื้อยาคุมหน่อยก็ใส่เลยอะ <laughs> หลักๆอยู่ที่คุมน้ำครับพี่ ยาคุมส่วนตัวผมไม่ค่อยได้เน้นยี่ห้ออะไรก็คือเป็นยาคุมแล้วก็นั่นเลย แต่ก็ไม่ให้น้ำแห้งอะช่วงเล็กๆกันนะ คือต้องคุมน้ำให้ได้อะถ้าน้ำบางทีเราฉีดยาคุมยังดีเลย แต่น้ำแห้งอยู่เรื่อยหญ้าก็ขึ้นนะพี่ ขึ้นรถหน่อยเดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวรอจ่าบอมมาเนี่ย ดีครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคนเลยฮะไปขึ้นรถหน่อยได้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  เดี๋ยวเดี๋ยวรอจ่าบอมมาแทงมาตรงนี้ โอ้ ลำบากจริงๆต้องพกใบตองตลอดเลยบอม โอ้ สวัสดีครับ เดี๋ยวขออยู่ในอุ้มดีกว่า เกี่ยวนาปีหรือครับไม่ใช่ครับนาปีเราจะเริ่มเกี่ยวช่วง สิบสองพฤศจิกาครับ แต่นี้เป็นนาปังครับ หนูขนเยอะโอ้โหอ่านไม่ทันพี่เดี๋ยวแป๊บนึง เย็นนี้กี่ขวดเลิกเรียนพอดีเลยครับว่าจะเบาๆมั่งแล้วจัดหนักทุกวันเลยอ่ะ เกี่ยวข้าวก็ขอสี่หนึ่งครับลูกพี่ รถพี่สวยมากๆผมชอบประจำครับ นาพี่ได้เกี่ยวหรือยังยังเลยฮะกำลังแต่งตัวอยู่ครับยังไม่ออกครับตอนนี้ มีบูเห่าว่าเจ้านี้ยังไม่เห็นเลยอ่ะเพื่อนๆ สวัสดีครับสวัสดีครับ พี่เอกไม่มาเหรอไม่ได้มาฮะ เพราะว่าวันนี้จานเอกเขาไปขายขนมบอมข้าวลกแต่แม่งไหลดีว่ะ พี่ซื้อรถฉีดยาเลยครับครับผมอยากไปเที่ยวหาครับผมสวัสดีแชมป์ด้วยนะฮะ อยากดูโอ้โหอ่านไม่ทันขนมอะไร อ่าขนมหอยแครงครับ หอยครางฮะ บ้านผมทำหกหนึ่งจะไปเมื่อวานงูทำอะไรกินครับแกงคั่วแกงคั่วลูกพี่ ผัดเผ็ดผัดเผ็ด แต่ส่วนตัวก็ไม่ค่อยกินนะ ทานไหมฮะทานฮะอ๋อพี่โอหยุดครับวันนี้ แต่หนูน่าจะเยอะเนี่ยมองดูแล้วนะ นาปังพี่การเกี่ยวไรเท่าไหร่ครับสี่ร้อยครับแถวเนี้ยผมอยู่วังทองอ๋อ วังทอง น้าผมก็อยู่วังทองแต่เขาไปซื้อที่อยู่บนนั้นอ่ะบนเขาเขากบอ่ะ เขาปลูกไอ้พวกมะม่วงพวกอะไรอ่ะแล้วบางคนเขาปลูกยางพาราบนนั้นนะพี่รู้จักปะ วังทองเนี่ย ลอดใต้สะพานก่อนข้ามแม่น้ำเข้าไปอ่ะข้ามแม่น้ำหรือข้ามอะไรนี่แหละพี่ก่อนจะเลี้ยวซ้ายเข้าตัวพิโลกอ่ะ เขาเขากบหรืออะไรเนี่ยพี่เขากบหรือหนองกบอะไรแหละ มันเป็นภูเขาอ่ะ มันต้องผ่านหมู่บ้านขึ้นไปอ่ะพี่ สวยพี่สวยจัดไปแจ๊ะๆครับ เอ่อเย็นนี้มีคลิปไหมฮะมีครับผม อยากเห็นตัวกระจายวางกระจายบอกครับผมจะไปทำตามอ๋อ ได้ได้มันต้องเดินเราลงเรายังไม่ได้ทำเป็นสายสับ control อะไรอะนะแต่ก็จะเห็นว่าทำยังไง ไปรีวิวร้านอาจารย์เอกหน่อยโอ้โหก็ต้องไปตลาดนัดนะดิเขาขายของตลาดนัดนะลูกพี่ ของผมสะดุดมีของใครเหมือนผมบ้าง เน็ตเปล่าพี่เน็ตหรือเปล่าลองปรับความคมชัดลดลงดู ดูข้าวไหลหน่อยจัดให้ฮะ ข้าวไหลฟางกระเด็นเต็นต้าเลยนน ฟางเขียวปีเลย ข้าวบ้านพี่กี่บาทเหลือครับ ไม่สะดุดเออข้าวบ้านผมอยู่ที่เจ็ด เจ็ดเจ็ดเจ็ดแปดเจ็ดเก้าครับ มันขยับขึ้นมาหน่อยละตอนนี้ข้าวอะไรครับพี่การเอ่อ ก็ขอสี่หนึ่งพวงฮะ ราคาเท่าไหร่ครับวันนี้ยังไม่รู้ราคาเลยครับเพิ่ง จ่าจ่าบอมของจ่าบอมเพิ่งไปขายยังไม่รู้ฮะรถลากคนละเจ้ากันครับ อ๋อเขาเรียกหนองกบอ๋อครับพี่ ผมก็อะไร เขากบเขากบอะไรกบกบเนี่ย <laughs> วันนี้กินเหล้าเปล่าก็น่าจะนิดๆหน่อยๆฮะ เดี๋ยวรอลุ้น พี่ซื้อซี่รอบกี่บาทครับโอ้โหต้องต้อง ต้องถามตะหลงอะ ผมไม่ได้เป็นคนซื้ออะไรแต่เราทำอย่างเดียว ไม่เลยเลยไม่รู้ราคาอะไร ก็เราจะเอาอะไรเงี้ยอย่างเวลารถเป็นไรเราก็สั่งเขา เดี๋ยวเขาก็ไปซื้ออะไรมาให้เราครับเราก็ทำ บักจอบ หวัดดีครับ ตะลือออกไหมครับไม่ได้ออกครับ ล่มฉีกหมดแล้วเพื่อน ล่มฉีก <laughs> พี่ไม่อ่านผมเลยอ่านอยู่ฮะ รถย่ำนาพี่กี่แรงครับมันเป็นคูปต้าสิบห้าครับ หนึ่งห้าห้า เออ ร้อนไหมร้อนฮะนิดๆหน่อยๆ พี่พรมาไหมไม่ได้มาครับพี่โอไปไหนครับพี่โอหยุดอยู่บ้านครับวันนี้ โหดูเนี่ยล้มแล้วหญ้าขี่ฟูฟูเลยเลยครับ จะบอมได้กี่ตันเสียน่าจะประมาณหกหกตันขึ้นครับ แปดไร่ วันนี้เอ่อวันนี้น้องทีด้วยนี่ ข้าวงามไหมคราวนี้ อ่านชื่อเอา <laughs> ซะเลยบักจวบ บักจอบ บักโปก <laughs> ชื่อบักจอบยังดีชื่อบักโปกนะ มันดูหยาบหยาบยังไงไม่รู้ ที่หยาบนี่ไม่ใช่หยาบคายนะหยาบเหมือนหนังไข่อะพี่ <laughs> เอ่อสวัสดีครับมาจากกาญจนบุรีจัดมาพี่โสดไหมครับเอ่อไม่โสดครับผม แถมไม่ซิงซะด้วยดิ <laughs> เมียจ่าบอมชื่ออะไรฮะ อันนี้เป็นความลับนะฮะบอกไม่ได้นะครับ ไม่รู้เหมือนกันจะเอาชื่อเมียคนไหนนะครับของจ่าบอมตั้งแต่ติดตามมาพี่วันนี้ได้ดูโอ้โหอ่านไม่ทันเลยครับขอโทษนะครับพี่มันเด้งเร็ว นี่นะครับพี่ๆดู ไอ้ที่ข้าวนาดำนี่ก็ของเขานะครับแต่ยังเกี่ยวไม่ได้ฮะระดับไร่ละเกวียนเนียนๆเลยพี่จ๋า กรุงเทพที่กรุงเทพผมทำนาครับผม นี่ข้าวจะโผล่ด้วย ทำไม ทำไมมีการหล่อจังครับอ๋ออันนี้มันมันเกิดจาก ดี เอ็น เอ ที่ผิดพลาดนะฮะ เอฟ ซี จากพิโลกจัดไปครับ พี่สอนขับรถเกี่ยวหน่อยครับมีแล้วนะมีคลิปที่พี่สอนแล้วนะครับ มีอยู่มีอยู่มีอยู่ ผมขับปานอยู่แต่อยากขับรถพี่จังครับผม โอ้ปานในตัวจี๊ดแล้วไปแบบไม่ต้องเร่งเครื่องเลยพวกรถอู่อะไปเสียง แป๊บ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 เนียนๆเลย เอ่อพี่ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี เอ่อสุพรรณจัดไปครับ เอฟ ซี คนบนโลกครับจัดไปครับ เอฟ ซี นครนายกจัดไปฮะ เดี๋ยวแป๊บปิดหน้าก่อนไม่ไหวร้อน ได้ติดกระจายฟางไหมครับเอ่อขาจะบอมเป็นตัวดักเฉยๆดักฟางให้แบ๊ะๆเฉยฮะ อยากเห็นแฟนพี่จังครับผมเอ่อทำไมข้าวมันโตไวจังเป็นข้าวขอขอครับใกล้จะเกี่ยวข้าวที่นาแล้วพี่จะได้ดันกันแบบมันๆจัดไปขอล่มๆหน่อยดิพี่อยากลุยวะ เอฟ ซี เชน่า เอฟ ซี ยุทธยานาปังอ๋อครับผม บ้านผมฝนจะตกครับจัดไปฮะ ผมกลัวโทรศัพท์มันร้อนอ่ะถ้ามันตัดไปอ่ะแสดงว่าโทรศัพท์มันร้อนความร้อนมันเยอะ มันตากแดดด้วยผมต้องตัดใบตองมาบังร่มมาพี่ มันก็ดีหญ้ามันก็รกเยอะนะที่ฟูๆนวลๆนะเพื่อนๆเห็นปะเนี่ยที่มันดูฟูๆสูงๆข้าวหญ้างั้นเลย ผมว่าลมหน่อยแล้วพี่อ๋อจัดไปฮะ สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่สวัสดีครับเอ่อมามาแถวบ้านผมแต่ติดทุกลายโอ้เอาให้พอลุยได้ดิพี่เอาพอมันมัน ตอนนี้เรามีไฮยีน่ามาสองตัวเลยครับ ตัวออกส้มๆหน่อยๆนะ จะเต็มแล้วเนี่ย เอฟ ซี วังจิกจัดไปฮะข้าวสี่หนึ่งพวงครับลูกพี่ เออแถวบ้านพี่มีใครใช้รถเกี่ยวปลาเจริญไหมครับไม่มีเลย ส่วนมากเป็นสักกับเกษตรเนี่ยครับสักกับช้างเนี่ย โซนบ้านผมจะเป็นช้างถ้าโซนท่าล่อก็จะเป็นพวก ท่าล่อกับบางกระทุ่มเนี่ยเขตติดต่อพิจิตรหรือโซนท่าล่อก็เป็นพิจิตรเนี่ยเขาจะเล่น ไอ้หนุ่ม Wi-Fi วันนี้ไม่แกะออกเปล่าไม่ได้ออกครับผม มาแล้ววันนี้น้องแม็กด้วย เอฟ ซี ลพบุรีจัดไปครับแถวอำเภอวชิระ มาเกี่ยวไหมครับ ก็เคยไปนะพี่เคยผ่านผมไปเกี่ยวยันบึงบัวเลยอ่ะ สิบหกไร่ สิบหกไร่สมเกียรติทั้งวันเพราะรถมันติดครับ <laughs> โอ้ สุดจัดเลย เมื่อก่อนผมมีอยู่เจ้าหนึ่งงานทางนู้นงานลุงทิศอาจารย์วู้หนู เร็ว โอ้ยออกแล้วตัวมันเลอะเลยบอก เน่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  อาจารย์เร็ว แวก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  อยู่ในนั้นแหละอยู่ในฟ้านั่นแหละ ได้แล้วตีปั๊บ ข้างหน้าข้างหน้า เด้เด้หน้าเอ้า เสียงแรงไง <laughs> เฮ้ยออกแล้วเอ้า เตะได้ลุงชาญเตะฟางนี่เตะออกไปข้างหน้า เดี๋ยวผมว่าข้าวข้าวตรงนี้เนี่ยผมว่า งูแหละ มันต้องย้อนไปงูแน่โน่นเรียกไฮยีน่ามา ไอ้พวกนี้ชอบหมอบ แต่ต้องเพ้นถอยดิ ไม่เจอตะคุยแหวกงั้นอ่ะ
ออกไปไหนแล้ว
เข้าล่องวิ่งขึ้นนูนไปแล้วแหละ
ตัวใหญ่ด้วย
<laughs> ไม่ได้ ห้าแสน พอเล่นมือสองได้เปล่าโอ้โหมันจะได้ปีเก่าจัดเลยพี่ สัก มันปีอะไรต้องดูปีอะ เล่นสักปีห้าสองขึ้น เคยมาไซงามไหมไม่เคยครับ เดี๋ยวก่อนเนี่ยอือ ลม ลมฉีกหมดแล้วเนี่ย เกี่ยวกี่ไร่พี่อ๋อ เออห้าไร่เองมั้งห้าไร่หกไร่เองไหมเกี่ยวได้ครึ่งเดียว เดี๋ยวรู้จักบอล เฮ้ย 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 โทรศัพท์มันจะร้อนแล้วดิเนี่ย เสี่ยวมันจะร้อน วางสายพานนะ เนี่ย แค่นี้แหละ เดี๋ยวลบก่อน เหงื่อเต็มหน้าเลย พี่รู้จักไทรงามไหมเคยได้ยินครับ นี่อะไรพี่แหละใช้ได้เนี้ยมันก็บานได้เหมือนกันคุมทั้งพื้นเหมือนกัน แต่มันอาจจะคุมไม่มันจะไม่บางเท่าไอ้พวกไอ้ ตัวตีอ่ะ แต่ก็ได้อยู่ ทำไมถึงใส่แบตแทให้ครบเอาไว้เผื่อให้มันเกาะบ้างฮะ อะไรอ่ะ วุ่นวายกันใหญ่แล้วแล้วเกี่ยวกี่บาทสองล้านกว่าโอ้โหวันดีช่างกล้วยด้วยไม่ได้ไลฟ์สดนาน มีงูไหมยังไม่เห็นเลยฮะ ทำเสมือนพอเลย <laughs> โอ้ยหน้าหน้า วิ่งเยี่ยว สุนัขล่อไปแล้ว
ตักล่อไปแล้วสิ
โอ้โห นี่
นั่นนะเสร็จแล้ว
ไอตัวนั้นน่ะเนี่ยนะ
เสร็จมันบอกแล้ว
แค่นี้ก็สวยแล้วใช่ครับพี่มันก็ปูถึงกันหมดอะทุกรอยแหละ ได้อยู่ถ้าเราแบบเออถ้าเอาแค่แบะๆบางๆก็ได้เนาะ กี่ไรวันนี้ไปเกี่ยวจับมาแปดเรามาต่อนี่อีกห้าไร่หรือหกไร่นี่แหละ โหเหนื่อยเลยอะ ฮะ ใช่ มันจมูกมันดีไอ้พวกคันนี้ มีเทอร์โบไหมครับมีครับผม ไปลูกพี่เดี๋ยวไงเดี๋ยวจบไลฟ์สดตอนนี้นะโอ้โหยี่สิบห้านาทีแล้วเดี๋ยวคืนนี้มีคลิปไอ้ ปาบนาย่ำนาให้ดูสามสิบเจ็ดนาทีเลยดูแบบจุใจเลยคลิปเดียว สะใจเลยล่ะเออข้าวสี่หนึ่งปน ขี้ยาครับแต่ก็ถือว่าดีอยู่ ไปแล้วครับสวัสดีครับขอบคุณนะเดี๋ยวคืนนี้มีคลิปให้ดูครับ